สวัสดีลูกค้า Most Best Car ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะฮะโมดหยิบรถเป็นตัว เอ็ม พี วี สิบเอ็ด ที่นั่งนะฮะเป็นตัว TOYOTA MAJESTY นะฮะตัวเครื่อง สองจุดแปด ลิตร เป็นตัวเชื้อเพลิงดีเซลนะฮะ สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับสำหรับคันนี้นะฮะเป็นตัวพรีเมียมนะฮะแต่งสไตล์ VIP มาเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับลูกค้าเก่าแต่งมาให้ครบๆแน่นๆนะฮะมีตัวฝาหลังไฟฟ้าบันไดไฟฟ้าด้านข้างนะฮะจะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปรับชมภายในกันนะฮะสำหรับราคาคันนี้ทางบริษัทจัดตั้งเปิดราคามาอยู่ที่ สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะฮะแต่ท่านใดเป็นลูกค้ากับ Most Space Car อีกเช่นเคยนะฮะรับส่วนลดทันที สองหมื่น เหลือเพียงราคาแค่สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะฮะโคมไฟหน้าเขาจะเป็นเอกลักษณ์ตามสไตล์ Majesty แบบนี้โปรเจคเตอร์สองดวงแล้วก็ไฟ daylight นะฮะชิ้นกระจังหน้าโครเมียมตรงกลางสลักโลโก้ Toyota เลยนะฮะแล้วก็จะเป็นตัวไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะฮะครอบโครเมียมเรียบร้อยเซ็นเซอร์ด้านหน้าถึงสองจุดด้วยกันนะครับแล้วก็จะเป็นตัวล้อแม็กอลลอยขอบ สิบเจ็ด ออกศูนย์ออกโรงงานรัดมาพร้อมกับตัวยางดันหลอบขอบแน่นๆพร้อมใช้อ่าดอกแน่นๆพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะฮะ สำหรับตัวกระจกข้างเขาจะเป็นแบบโครเมียมมีพร้อมมาพร้อมกับเป็นตัวไฟเลี้ยวปลายกระจกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเป็นตัวนี้ครับเป็นตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะฮะอาจจะมีรอยขนแมวเล็กน้อยนะครับเป็นตามสภาพการใช้งานรถคันนี้เดิมๆนะฮะรถเพิ่งเข้ามาถึงเมื่อเช้านี้นะครับผมรีบหยิบมาให้ลูกค้ารับดูรับชมก่อนใครนะครับอ่ะแล้วก็จะเป็นตัวที่จับปิดเปิดโครเมียมนะครับกุญแจมีมาให้ถึงสองดอกด้วยกันนะครับสำหรับคันนี้เป็นสีดำเบาะภายในสีดำนะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบ ขับใช้งานไปน้อยมากๆเพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะครับสำหรับแผงประตูเขานะฮะจะตกแต่งลายไม้นะฮะคุมโทนสีดำแล้วก็คาดลายไม้มาให้แบบนี้กระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งหมดสองบานเลยนะฮะระบบเซ็นทรัลล็อกไฟฟ้าพับเก็บกระจกข้างไฟฟ้าแบบอัตโนมัตินะครับปุ่มเปิดปิดฝาหลังอัตโนมัติไฟฟ้านะฮะมีปุ่มภายในห้องโดยสารนะครับแล้วก็จะเป็นตัวเปิดปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวานะฮะเป็นตัวปุ่มภายในห้องโดยสารกันเลยนะฮะสำหรับตรงซีลตัวม่านบังแดดนะฮะพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยนะฮะเจ้าของเก่าจะเสริมเป็นตัวกระจกแบบนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พวงมาลัยมาพร้อมกับเป็นตัว multifunction ด้านบนคาดลายไม้มาให้แบบนี้นะฮะมาพร้อมกับเป็นตัวระบบ cruise control นะฮะล็อกความเร็วคงที่อัตโนมัตินะครับเลขไมล์เรือนไมล์คันนี้ขับใช้งาน สองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะย้ำว่า สองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับ มาพร้อมเป็นตัวเซ็นเซอร์ต่างๆมากมายนะฮะ Parking Sensor Mode นะฮะแล้วก็จะเป็นตัวปรับมุมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับแล้วก็จะเป็นตัวปรับ เปลี่ยนไฟนะฮะภายในห้องโดยสารนะฮะเปิดปิดไฟภายในห้องโดยสารหน้าจอทัชสกรีนออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวระบบแอร์แบบดิจิตอลรอบคันทั้งคันนะครับมาพร้อมเป็นตัวระบบอ่า nanoe นะครับกรองฝุ่นเรียบร้อย ตัวช่วยในการออกตัวช่วยในการลื่นไถลนะครับมีมาให้เรียบร้อยนะฮะระบบเกียร์แบบออโต้มาพร้อมกับเป็นตัวปุ่ม push start นะครับเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะฮะคันนี้ค่อนข้างที่จะใช้งานไปน้อยมากๆเลยทีเดียวนะสำหรับบันไดสไลด์ไฟฟ้าเขานะฮะมีให้ถึงสองด้านด้วยกันเลยนะฮะอ่ะ เจ้าของเก่าเสริมมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับอ่าเบาะด้านในนะครับจะเป็นเบาะหนังสีดำเช่นกันนะฮะคู่หน้าจะเป็นหัวเบาะมิกกี้เมาส์นะแล้วสามารถนวดไฟฟ้าได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับเบาะจะมีทั้งหมดถึงสามแถวด้วยกันนะฮะแต่ว่าแถวที่สามนะฮะพับเก็บขึ้นไปอยู่นะฮะคันนี้จะแต่งสไตล์เป็น วี ไอ พี นะครับแล้วก็จะมีตัวฉากกั้นห้องโดยสารแบบนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะอ่าฉากกั้นระหว่างผู้โดยสารด้านหลังกับ ห้องโดยสารด้านหน้านะครับอ่ะแล้วก็จะเป็นตัวเครื่องเสียงนะฮะมีมาให้ครบคันด้วยกันนะฮะตกแต่งคอนโซลลายไม้แบบนี้นะครับอ่ะแอร์ระบบดิจิตอลนะฮะปรับแยกส่วนอิสระนะฮะแยกออกมาจากด้านหลังแล้วเรียบร้อยนะฮะไม่ต้องอ่าไปให้ผู้โดยสารด้านหน้าเปิดให้นะครับสามารถปรับจากด้านหลังได้เลยนะครับแล้วก็ประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวาแบบนี้นะฮะท่านใดที่มองหาอยู่นะครับเป็นตัว TOYOTA MAJESTY นะฮะสีดำเบาะดำนะฮะดูแลรักษาง่ายนะครับผมอันนี้มดแนะนำเลยติดต่อมาหากับมดกันมาก่อนนะครับหรือว่านัดวันมาดูนัดวันมาชมรถจริงกันได้เลยนะฮะไฟท้ายแบบ Light Guiding แบบนี้นะครับผมเป็นตัวไฟแบบ แอล อี ดี นะครับกล้องหลังออกศูนย์ออกโรงงานนะครับ แล้วก็ที่บอกไปนะฮะประตูเปิดปิดไฟฟ้านะครับใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสคันนี้ใช้งานง่ายมากๆนะฮะเจ้าของเก่าเสริมมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับสำหรับเบาะเขานะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เจ้าของเก่าจะเป็นตัวปูไม้แบบนี้มาให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะแปลงรางมาให้เรียบร้อยแล้วเลยนะครับสำหรับคันนี้ครบครบพร้อมๆนะฮะใครที่มองหาอยู่เป็นตัว Majesty สีดำนะฮะแต่งสไตล์ วี ไอ พี นะครับมดแนะนำเป็นคันนี้เลยนะฮะราคาเพียงแค่ สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ปี สองพันยี่สิบ แท้นะครับรถบ้านมือเดียวเท่านั้นนะฮะรถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะฮะแล้วก็จะเป็นตัว book หนังสือ service เอกสารหนังสือ service นะครับคันนี้อยู่ครบอยู่พร้อมแบบนี้เลยนะครับผมออกมาจากทางป้ายแดงออกไปทางโตโยต้าเลยนะครับผมยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการพิจารณานะครับท่านใดที่มองหาเป็นตัวรถยนต์ครอบครัวขนาดใหญ่หรือสายผู้บริหารนะครับสำหรับคันนี้นะถือว่าตอบโจทย์นะครับอ่ะท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อมาหากับมดเบสคาร์โดยตรงมาได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับ สี่ เก้า ศูนย์นะครับ สอง เจ็ด สาม เก้านะครับหรือว่าช่องทางการติดต่ออื่นๆเพิ่มเติมมดจะทิ้งลิงก์เอาไว้ทั้งหมดด้านล่างนี้เลยนะครับ ยังไงวันนี้นะครับมดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ